อาจจะเฮ็ดงานอยู่เราก็
ครับ
ยามแลงมาเลิกงานปั๊บเราก็เอากระดาษมา วาดไว้ที่เรามีส่ำนี้เราสิวางแผนหม้องนี้เฮ็ดจั่งใดเราสิขุดสระจั่งใดวางแผนปลูกผักจั่งใดนะครับมาเฮ็ดไว้
อืม ครับ ครับ อืม
กะว่าถูกช่วงวันหยุดวันหยังหรือได้พักผ่อน
ครับ
ยาวแหน่เราก็มาดำเนินการไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งจั่งใดนะครับ
ครับ อืม
โอ้ยกินอิ่มครับเห็ดน่ะกินอิ่มแต่กินอิ่ม
กินอิ่มนี่ส่วนนี่บ่ครับปลาหน่อยๆนี่
แม่นโซนป่าน้อยๆนี่กินอิ่มครับแถวนี้
จักต้นครับผักหวานบ่ครับนี่แม่นบ่
ครับผักหวานป่าครับ
โอ้ผักหวานป่านะครับงามนะครับพี่น้องเนี่ย จักปีได้มันได้
หวานป่าคู่กับไม้แดงนี่2 ปี
2 ปี
2 ปีกว่าๆครับ
โอ้มันใหญ่ไว้บัดนี้บ่
ไว้ครับต้องมี
ครับ
วิธีการนิดหนึ่ง
เฮ็ดจังไดครับอ้าย บอกพี่น้องเฮาเนี่ย <laughs>
เผยสูตรไปเลยเนาะ เผยจะฟ้าวลาออกต้องวางแผนไว้ก่อนครับ
ครับ เอาวางแผนไว้ก่อน
วางโครงสร้างไว้ก่อนบัดนี้จั่งความเข้มข้นจั่งเรามาเติมเอาช่วงที่เรามาอยู่นะครับ
ครับ ครับ อืม มีหนามคือไผ่บ้านเนาะ
บ่มีครับตัวนี้
ลักษณะคล้ายๆไผ่บ้าน
ใช่บางคนเพิ่นก็เอิ้นว่าไผ่ยักษ์น่านเพิ่นว่า
วันนี้บ่ครับลงไป
ครับปีนี้เพิ่งสิขยับขึ้นมาเฮ็ดข้างหน้าปี
ครับ
ก่อนนี่เฮ็ดอยู่โซนหลัง ปีนี้เพิ่งสิขยับขึ้นมาพัฒนาโซนนี้
ครับ ปีนี้เข้มข้นขึ้น
ครับ
อีก
ครับพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เห็นว่า
ครับ
อันภาพที่ยังบ่สวยหรูภาพที่ยังบ่สำเร็จมันเป็นจั่งใดนะครับถ้าเราไปเห็นภาพ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับบ่าวเจตจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่ง การเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับพี่น้อง ในพื้นที่ประมาณ4 ไร่นะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจัดสรรออกมาเป็นสวนป่านำเป็น เลี้ยงสัตว์นำนะครับพี่น้องแล้วก็เฮ็ดนานะครับ ก็สวยงามลงตัวนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักนะครับอ้าย
ต้นเด้อครับเด้อเอา
ครับ
ง่ายๆเนาะชื่อเล่นไปเลย
พี่ ครับพี่กัดเฮาอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่บ้านนาเจริญครับ
บ้านนาเจริญตำบล
บ้านนาเจริญตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบล
ครับ
นะครับ
มีเบอร์โทรมีเฟซบ่ครับอ้ายเพื่อพี่น้องเฮาอยากมาเยี่ยมมาชม
Facebook ก็ ต้นรักบ้านสวนป่าครับ
ครับ
เบอร์โทรก็0953450921ครับ
ครับ เฮ็ด เริ่มมาได้จักปีแล้วครับอ้ายอยู่เนี่ย
ที่จริงเริ่มมาดนนะครับแต่ว่าได้มาอยู่บ้าน เริ่มมาดนแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่งจะมาอยู่บ้านก็ ประมาณจะเกือบๆ2 ปีแหละครับ
คือ
ที่เริ่มจะมาดูแลแต่ว่า
ครับ
วางแผนไว้
คือแต่ เริ่มแรกเข้ามาปลูกไว้บ่
มาปลูกไว้ครับมาปลูกไว้มาขุดสระไว้
ครับ ครับ
บัดนี้ก็ มัน กะว่ามันเริ่มจะเห็นผลเห็นต้นไม้หยังเกิดขึ้นแล้วเริ่มมีความร่มรื่นแล้วก็ถึงเวลาที่เราอยากมาอยู่บ้านอยากมาอยู่ใกล้บ้านจั่งซี้นะครับก็
ครับ ครับ
วางแผนไว้หลายๆปีแล้วล่ะ
ครับคือเฮาวางแผนไว้ก่อนเลย
วางแผนไว้ก่อนว่า
ครับบ่ได้มาเฮ็ดมารูปปูปั๊บ
บ่ได้ฟ้าวว่ามันมาเฮ็ดไว้แล้วก็ฟ้าวมาอยู่จั่งซี้นะครับ
ครับ ครับ
ย้านผิดหวังว่าบ่มีรายได้จากสวนจากอิหยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่าที่จริงก็บ่ได้หวังว่ามันจะเกิดรายได้ทันทีเดะ
ครับ
คืออยากให้มันมีความเป็นธรรมชาติมาอยู่แล้วมันเกิด
ครับ
ได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่า ครับ เริ่มมาอยู่นี่ก็เริ่มจะใส่รายละเอียดเข้าไป พวกไอ้ที่มันสร้างรายได้ก็อาจจะ
เริ่มมีความเข้มข้นขึ้น
เริ่มมีความเข้มข้นขึ้นหลังจากมาอยู่บ้านนะครับ <laughs> มันต้องมีการวางแผนยาวๆนิดหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ ครับ สมมติว่าผู้เฮ็ดงานประจำอยู่จังซี่ก็สามารถที่จะขุดหนองขุดหยังไว้ปลูกไม้ยืนต้นไว้จังซี่บ่ครับ
ได้ครับ แม่นครับผม
บัดสิลงมาเฮาจังมาสร้างความเข้มข้นเข้าไปอีกคือยังไง
แม่นแม่นครับแม่นเราต้องวางแผนไว้สิยาวๆนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อาจจะเรายังบ่ทันพร้อมนี่เราก็ อาจจะเฮ็ดงานอยู่เราก็
ครับ
ยามแลงมาเลิกงานปั๊บเราก็เอากระดาษมา วาดไว้ที่เรามีส่ำนี้เราสิวางแผนหม้องนี้เฮ็ดจั่งใดเราสิขุดสระจั่งใดวางแผนปลูกผักจั่งใดนะครับมาเฮ็ดไว้กะว่าถูกช่วงวันหยุดวันหยังหรือได้พักผ่อน
ครับ ครับ ครับ
ยาวแหน่เราก็มาดำเนินการไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งจั่งใดนะครับ
ครับ ถือจังว่าวันหยุดแหน่วันเฮาก็หา ไม้
แม่นแม่นครับ
มาปลูกไว้ต้นไม้ต้นไร
แม่นครับ หลังๆมานี่
คือเห็นอยู่นี่ ประมาณจักปีละปลูกอยู่นี่
อันนี้ปลูกปี 62ครับ
โอ้ปลูกปี62
ปลูกปี62 ครับไม้ป่าพวกนี้ครับ5ปีประมาณ5 ปีนิดๆครับมันเป็นส่วนๆไปครับอันส่วนนี้5ปีส่วนนี้3 ปีกว่าเป็นจั่งซั้นนะครับก็เริ่มทย้อยมาเรื่อยๆ
โอ้ 4-5ปี โอ้ 5ปีก็เป็นฮ่มงามแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ครับ โอ เฮาบ่ได้ลงเที่ยเดียวเบิดเลยครับ
แม่นครับบ่ได้ลงเทื่อเดียวครับ
ถือจังว่าว่างไอ้จากงานประจำมาเฮาก็มาเฮ็ด
ครับ อันนี้ก็เป็นพวกผักกระเจียวนี่ก็เริ่มมาลงทีหลังครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ก็มาลงตกแต่งทีหลัง
ลงตกแต่งครับสัดส่วนไปทีหลัง
ครับ อุ้ยสวยงามนะครับพี่น้องปลูกเป็นทางเขา
เฮ็ดเป็น
เป็นรั้วกินได้เนาะเอิ้นเนาะ
ครับเฮ็ดเป็นโซนๆไปนะครับ
ครับ สะอาดสะอาดนะครับเข้ามาทางในทางนี้จะห่มลมเย็นนะครับพี่น้องนะ
พยายามอยากสร้างความสบายใจนะครับ
ครับ อย่างหน่อยเฮาก็อยากมาหน้าอยากมาเห็น
แม่นครับมาพักผ่อน
ครับมาพักผ่อน
มาพักผ่อนยามว่างงานจั่งซี้นะครับ
ครับ คือเฮ็ดแรกๆนี่มันจะบ่มีรายได้เลยบ่ครับ
ก็
สำหรับการเกษตร
รายได้มันก็ได้จากกล้วยเด้อครับเด้อปลูกแซม
กล้วย อ๋อ
ก็ได้บ้าง
นี่จะได้จากกล้วย
ครับตอนนี้กล้วยก็เริ่มวายแล้วครับ
กล้วย ครับ
ไม้ป่า
คือหลักๆไอ้จะลงกล้วยก่อนบ่ครับตอนที่เมที่แรก
แม่นครับ กล้วยนำ กล้วยนำไปก่อนแล้วก็
กล้วยเป็นตัวนำ
ครับกล้วยเป็นตัวนำแล้วก็
ครับ
จั่งไม้ป่าไม้หยังที่เราชอบนะครับ
ครับ
ก็ลงไปนำ บางท่านเพิ่นก็อาจจะลงเป็น
ไม้ป่าตัวนี้คือต้น
ไม้
ยางนา
แม่นครับ
จักหน่อยก็ได้กินเห็ดแล้วตัวนี้ครับเนี่ย
ไม้แดง ไม้แดงไม้หยังนาก็เริ่มเกิดเห็ดแล้วเดะครับ
โอ้เริ่มเกิดแล้ว
เกิดมา2-3ปีแล้วเดะก็พอได้เล็ม
โอ้ แม่นบ่ครับ
พอได้เล็มครับพอได้กิน
โอ้ ปีนี้ เป็นยังไงครับออกหลายบ่
ครับ โอ้ยกินอิ่มครับเห็ดน่ะกินอิ่มเด้อกินอิ่ม
กินอิ่มนี่โซนนี่บ่ครับป่าน้อยๆนี่
แม่นโซนป่าน้อยๆนี่กินอิ่มครับแถวนี้
จักต้นครับจักต้นเนาะ
บ่ได้
นี่นะครับนี่พื้นที่บ่หลายนะครับไอเดียในการปลูกป่า
อันนี้โซนหนึ่งอันนี้เป็นโซนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ ครับ สร้างความร่มเย็นนะครับพี่น้องเนี่ย ได้กินเห็ดแล้ว
ได้กินเห็ดแล้ว
มาบ่เห็นดอกเห็ดเนาะครับเนาะ
แม่นครับคือช่วงนี้มันฝนทิ้งช่วงนะครับ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็บ่ได้ลงเชื้อลงหยังครับมันเกิดเองตามธรรมชาติ
มันเกิดธรรมชาติเลยบ่
ธรรมชาติที่
ครับ
ต้นไม้พาเป็นเลยครับ ถือว่ากินเห็ดอิ่มนะครับ
ครับ ระยะห่างอ้ายปลูกหลายปานใดครับสำหรับต้นไม้
ประมาณ 2 เมตรครึ่ง
2 เมตรครึ่ง
2 เมตรครึ่ง 3 เมตร ประมาณนี้นะครับ จากที่เนี่ย เพราะว่าที่เฮาหน่อยนะครับ
ครับ แล้วก็มีกระท่อมหน่อยพักผ่อนนะครับพี่น้องๆ
ครับ พอได้อยู่เย็น
มาก็มาพักผ่อนอยู่เย็นๆ มาทางล่างก็เป็นบ่อปลา
เป็นบ่อปลาครับ
โอ้ย หลายนะครับพี่น้องคุณ
ปลาก็เป็นปลารวมนะครับ
นี่นะครับ ปลารวม ปลาตะเพียน ปลานิล มีเบิดบ่ครับอ้าย
เพียนปลานิลมีเบิดครับ ต้นสวนสระนี่
นี่นะครับพี่น้องเนี่ย จะกินปลาก็มาเอาอยู่นี่ ตึกบาทเดียวก็พอแล้วมั้งครับเนี่ย
พยายาม ตอนนี้กำลังมีแผนใหม่
ครับ
คือว่าสิปลูกหญ้ารอบล้อมสระนะครับ แล้วปลานี่ก็จะเป็นปลากินพืช เวลาหญ้าขึ้นปุ๊บจะตัดทิ้งลงไปเลยนะครับ
โอ้ ตัดแล้วก็ถิ่มลงเลย
ครับ กำลังมีแนวคิดนี้ขึ้นมา
ประหยัดต้นทุนค่าอาหารอีก
ครับ เพราะว่าอันเลี้ยงมาช่วงหนึ่งแล้วมันเปลืองนะครับ
ครับ
ว่าอาหารนี่มันเปลืองก็เลยคิดว่าจะเอาหญ้าเป็นอาหาร
มาทางนี้ก็ต้นไผ่หยังครับอ้าย คือลำงามแท้
อันนี้ไผ่ซางมนครับ
ซางมน โอ้ โอ้ เอกลักษณ์เพิ่นจะบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีแหนงครับ
มีแหนงเนาะ
บ่มีแหนงเลย
แต่ลำขึ้นอย่างงามเลยนะครับพี่น้อง ตรงดีซ้ำ
วางแผนไว้ว่าสิเอาไปสร้างกระท่อมนะครับตัวนี้
โอ้ ไผ่ก็ถือว่าเป็นพืชที่สำคัญอยู่เนาะ คันว่าเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะครับเนาะ
สำคัญครับ
ครับ
เฮ็ดได้หลายอย่างเลยครับ ไผ่นี่เฮ็ดได้กระท่อมที่อยู่พักอาศัยได้สบาย กินก็ได้ครับ กินก็แซ่บพร้อมเด้ครับ ไผ่
กินหน่อก็ได้
กินหน่อก็แซ่บนำครับ
ใส่ลำก็ดี
ซางมนแม่นครับ
ครับ แล้วก็มันสามารถที่ใช้ประโยชน์ได้ไวเนาะ
แม่นครับ
ครับ
2-3 ปีนี่คือเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ
ครับ
กินได้ ขายได้
กระท่อม หน่อ กระแทม โอ้ โมง อุโมงค์คือเฮ็ดงามนะครับ
<laughs> อันนี้เอาไว้เฮ็ดปลูกไม้เครือนะครับ ตอนนี้มันวายไปละ แต่ก่อนปลูกบวบ ยังบ่ได้ปลูก
โอ้ ผักหวานบ่ครับนี่ แม่นบ่
ครับ ผักหวานป่าครับ
โอ้ ผักหวานป่านะครับ งามนะครับพี่น้องเนี่ย จักปีได้ มันได้
หวานป่าคู่กับไม้แดงนี่ 2 ปี
2 ปี
2 ปีกว่าๆ ครับ
โอ้ มันใหญ่ไวบัดนี้บ่
ไวครับ ต้องมี
ครับ
มีวิธีการนิดนึง
เฮ็ดจั่งใดครับอ้าย บอกพี่น้องเฮาเนี่ย
เผยสูตรไปเลยเนาะ เผยสูตรไปเลย
ครับ
อันกะเบิ่งในยูทูบเพิ่นพาเฮ็ดนะครับ ไม้แดงคือพี่เลี้ยงที่
โอ้
ที่อมตะนะครับ
ไม้แดง
ไม้แดงคู่กับผักหวานป่า
เฮาเพาะกล้าเองหรือว่าเฮามาปลูกใส่กัน
นี่เพาะกล้าเองครับ ไปหาในไม้แดงมากะเพาะกล้าใส่ถุงเดียวกันกับ
ครับ
เม็ดผักหวานไปเลย
โอ้ ครับ
เพิ่นว่าฮากมันจะเชื่อมกัน ก็เลยลองเบิ่ง มันก็แม่นความเพิ่นอีหลีเด้
แม่นความเพิ่นบ่ครับ
แม่นความเพิ่นนี่ใหญ่เร็ว แต่ว่ามันมีเคล็ดลับนิดนึงนะครับ
ครับ
หลุมต้องขุดกว้างๆ เลิกๆบาดนี้ก็เอาเศษวัสดุต่างๆ
ครับ
เฟืองอิหยังอัดลงไปหลายๆ
ครับ
ให้ฮากมันลงเร็วนะครับ เท่าที่ทดลองเบิ่งนี่ ปีหนึ่ง 2 ปีนี่ซัดขึ้น
ครับ
ขนาดนี้เลยครับ
เพราะว่าผักหวานปกติมันจะนั่งอยู่โดนเติบเด้ มันยังซัด
นี่ครับ ก็ปลูกรุ่นเดียวกัน
ครับ นี่นะครับพี่น้องนี่
ต้นน้อยต้นใหญ่
ครับ
ตัดกันไปเนี่ย
โอ้ แสดงว่าคู่นี่อาหารการกินก็หลายแฮง
ครับ แต่ว่านี่ส่วนมากนี่ผักหวานป่าน่าจะได้ผล
โอ้ ผักหวานแซมอยู่
เอาแบบถี่ๆ เป็นนิดนึงครับ ผักหวานป่านี่พยายาม
สีดาก็มีนะครับพี่น้อง
สีดาบ่ทันแต่ง
สีดา ผักหวาน
ผักหวานนี่พยายามให้มีถี่ๆ นี่
ครับ ผักขา
ที่รู้สึกว่าจะเห็นผลผักหวาน
โอ้ แสดงว่ามันได้ผลหน่อยเนาะ
ได้ผล ครับ นี่ครับนี่ ตั้งแต่หันมาฮอดนี่ก็หลายต้นแล้วครับ
ครับ โอ้ หลายคนว่ามันปลูกยากแฮงเด้สำหรับผักหวาน
บ่ยากครับ ถ้าฮู้ใจมันน่ะบ่ยาก
ครับ
แต่ว่า
คือฮู้ใจแล้ว ฮู้จักเทคนิคแล้วจัง
ฮู้จักวิธีการ
แต่ว่าขี้ดินก็บ่ได้ว่าดินดีเนาะอ้ายเนาะ
บ่ครับ นี่เป็นหินเลยนะครับนี่
เป็นหินเลย
เป็นหิน อันดิน
ครับ
สาที่ขุดขึ้นมาเป็นเฮ็ดคันแทใหญ่นะครับ มีแต่ขี้หินหล่อนๆ กับดินดาน
โอ้ <laughs> แน่นอนดีนะครับ
นี่ครับ นี่ถือว่าการทดลองน่าจะได้ผลครับ
ครับ
เกือบทุกต้นเลย
2 ปีเนาะ
2 ปี
ครับ
2 ปีนิด
ๆ ท่วมหัวแล้วเด้อพี่น้องนี่ ท่วมหัวแล้ว มาทางนี้ก็จะเป็นบ่อปลา โอ้ เฮ็ดสะพานสวยงามนะครับพี่น้อง มานั่งหย่อนขา เกือปลา
เถียงนาน้อยพอได้นอนเล่น
เถียงนาน้อย แต่ก็ โอ้ จะเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไว้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
นี่นะครับ มันก็เป็นตาเบิ่งนะครับ เวลามาไฮ่มานามันก็มีความสุข
พักผ่อนหย่อนใจ
พักผ่อนหย่อนใจนะครับพี่น้อง มีซุ้ม โอ้ ซุ้มแต่ละซุ้มนี่อ้ายลาวเฮ็ดดีแฮงนะครับพี่น้องนะ เฮ็ดสวยงามนะครับ นี่เป็นต้นหยังครับ ดอกหยังครับเนี่ย
อันนี้แดงๆ ว่ายานาง อิหยังก็ยานางแดงบ่หรืออิหยัง
อ๋อ ยานางแดง
บ่ฮู้คือกัน เพิ่นว่ามันเป็นยา
เขาปลูกสวยงามครับ หรือเป็นยา
เพิ่นว่ามันเป็นยาก็เลยปลูกไว้เบิ่ง แต่
นี่นะครับ
บ่ฮู้วิธีเอาไปใช้ จักใช้แนวใดบ่ฮู้คือกัน
ครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นยา
เพิ่นว่ามันเป็นยา เลยปลูกไว้เบิ่ง
มาทางนี้ โอ้ สะอาดสะอ้านนะครับพี่น้อง ต้นม่อน
ซุ้ม
ต้นม่อน ต้นกล้วย
ต้นกล้วย ที่พอมีรายได้เกิดก็กล้วยก่อนครับ
ครับ เราต้องลงกล้วยก่อนเลย
แม่นครับ
ครับ ถ้าผู้ใดคิดอยากเฮ็ดนี่ก็ต้องหาพันธุ์กล้วยไว้เลย
ครับ คิดหยังบ่ออกนี่กล้วยนำร่องก่อนครับ รายได้ยังบ่เกิด เฮาก็คิดเห็นกล้วยก่อนอื่นก็พอได้ใช้นำไว้ก่อน
ครับ มันสิสร้างความเขียวชอุ่มแม่นบ่ครับ
ครับ มันสิเฮ็ดให้ดินร่วนนำครับ
เฮ็ดให้ดินดีนำ
ครับ
นะครับ มาโซนทางนี้ก็ไม้ป่าอีก
ครับ
ทางนี้ก็มีเห็ดแน่แล้วบ่ครับเนี่ย
อันนี้มันใกล้ไก่
ไก่ไก่
ไก่ไก่ โอ้ ไก่เคียแหน่จักหน่อย แต่ว่าพยายามสิล้อมไว้ตรงนั้นครับ
ครับ
เพื่อ
นี่นะครับพี่น้อง
ทดลอง
ปลูกป่า 4-5 ปีก็สร้างความร่มรื่นนะครับ
บ่เฒ่าย้อนครับ ได้เห็นป่าแล้วล่ะ
เย็นดีนะครับพี่น้อง <laughs> หลายคนว่าเฒ่าพุ้นเนาะจั่งสิได้เห็นไม้เห็นหยังแม่นบ่ครับ
แม่นครับ อันนี้
แต่ว่าบ่แม่น
บ่กี่ปีก็ได้เห็น
บ่กี่ปีก็ได้เห็นแล้ว เพราะผักหวานป่าก็มี
นี่ครับ พยายามแซมไว้
โอ้ เขาปลูกแซมไปจังซี่เลย
มีคือกัน
ครับ สวน
ยังเด่นๆ เป็นป่าก่อนนะครับ พวกเรื่องรายละเอียดยังกำลังพยายามแซมลงไป
ครับ เขาจั่งมาเพิ่มความเข้มข้นในช่วงหลังเนาะ
แม่นครับ
สำหรับพี่น้องที่คิดสิลาออกงานมาเฮ็ด อย่าฟ้าวลาออกเนาะครับอ้าย
อย่าฟ้าวลาออก ต้องวางแผนไว้ก่อนครับ
เอาวางแผนไว้ก่อน
วางโครงสร้างไว้ก่อน ครับ บัดนี้จั่งความเข้มข้นจั่งเฮามาเติมเอาช่วงที่เฮามาอยู่นะครับ
ครับ วางแผนไว้แล้วก็เอาทุนมาจก
แม่นครับ
ขุดหนองขุดหยังไว้
เฉพาะผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าผู้ใดที่เพิ่นฟ้าวออกมาก่อน เพิ่นอาจจะเริ่มที่พักระยะสั้นระยะยาวของเพิ่นก็ว่ากันไปเนาะ
ครับ ครับ แล้วแต่เฮาสิ
ครับ
บริหารจัดการ
แล้วแต่ผู้เฮาสะดวกเนาะ
ครับ ตัวนี้ไผ่หยังครับอ้ายเนี่ย
อันนี้เป็นไผ่ปักกิ่งครับตัวนี้
ไผ่ปักกิ่ง ป๊าด ลำมันใหญ่บ่
ใหญ่ครับ
แต่ว่าบ่ค่อยมีหนามคือไผ่บ้านเนาะ
บ่มีครับตัวนี้
ลักษณะคล้ายๆ ไผ่บ้าน
คล้ายๆ บางคนเพิ่นก็เอิ้นว่าไผ่ยักษ์น่านเพิ่นว่า
วันนี้บ่ครับ คือสายพันธุ์เดียวกันบ่
มันบ่ฮู้ว่าเป็นอันเดียวกันหรือเป็นพี่น้องกัน แต่ว่าเพราะว่ามันใหญ่สูสีกัน
ครับ บัดนี้อ้ายเคยไปเห็นลำใหญ่สุดมันสิส่ำใดครับ
อันนี้เคยเห็นแต่ในยูทูบ อันนี้สั่งเพิ่นมาก็ว่าสั่งปักกิ่ง แต่ว่าผู้เพิ่น
ครับ
ส่งมาให้เพิ่นว่ามันก็เป็นอันเดียวกันเพิ่นว่า อันนี้เพิ่งปีที่ 2 ครับนี่
ครับ โอ้ ปีที่ 2
ครับ แม่นครับ ปีหน้ามันสิใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อีกครับ
โอ้ โอ้ หน่อมันสิบ่คักบ่โถครับ
<laughs> ใหญ่ครับ ใหญ่ เอาไปกินเบิ่งแล้วก็แซ่บเด้อครับตัวนี้
แซ่บบ่ครับหน่อ
แม่นครับ
แกงหน่อเดียวบ่กินเบิดหมู่บ้านบ่
ครับ เนื้อมันนิ่มนำครับตัวนี้
โอ้
เนื้อนิ่มนำ
นะครับ
ตัวนี้เป็นโซนสวนไผ่นะครับ
สำหรับไผ่ สำหรับต้นพันธุ์มันแพงบ่ครับ
ตอนนั้นสั่งมากิ่งละ 150 ครับ
กิ่งละ 150
สั่งมาห้ากิ่งก็ปลูกอ้อมไว้หนองน้อยนี่ครับ
สมมุติว่าพี่น้องเฮาอยากได้พันธุ์นำอ้ายจั่งซี้มีบ่
บ่ทันได้ตอนเลยครับปีนี้
บ่ทันได้ตอน บ่ทันได้เฮ็ดเนาะครับเนาะ
บ่ทันได้เฮ็ดพันธุ์
แต่ว่าคันอยากได้ก็สั่งจองมาได้อยู่บ่
ได้คือกันครับ ก็สิทยอยเฮ็ดไว้อยู่ดอกครับ จักหน่อยอยู่
เพื่อพี่น้องเฮาสนใจนะครับ มันอยู่บ่ไกล อยู่ในเขตโซนเดียวกันจั่งซี้อยากมาเอาเองจั่งซี้นะครับ
แต่ว่าหน่อแซ่บครับตัวนี้ ผู้เพิ่นว่าเอาไปต้มกระดูกหมูหยังก็ดีเด้
ครับ โอ้
มันนิ่มครับ
มันสิคล้ายๆ ไผ่กิมซุงบ่ครับ หรือ
ดีกว่ากิมซุงครับ
ดีกว่ากิมซุง
กิมซุงนี่ยังมีขิวอยู่เด้ครับ ครับ เส้นมันจะใหญ่ ตัวนี้เส้นมันจะละเอียดกว่า เส้นจะละเอียดกว่าครับ
นี่ไผ่หยังครับบัด
อันนี้ฟ้ามน
ฟ้ามน
เป็นไผ่ฟ้ามน แต่ว่าสั่งเป็นอันกล้าเมล็ดมาก็ยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่ว่ามันสิใหญ่บ่
โอ้
ที่จริงเขาว่ามันจะใหญ่กว่าช้างมน
ฟ้ามน มันจะใหญ่กว่าช้างมน
เขาว่ามัน
อายุเพิ่นได้
แม่นครับ มันออกดอกตายขุยไปแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปลูกแล้วมันสิใหญ่คือ
ครับ
คือต้นฉบับเขาบ่ ยังอยู่ในขั้นทดลองนะครับตัวนี้
อันนี้ก็จะมีคลอง เอิ้นคลองใส่ไก่
คลองใส่ไก่ครับตัวนี้
เฮาขุดไว้เฮ็ดหยังครับเนี่ย
แต่ก่อนขุดไว้เลี้ยงอันแหนแดง
โอ้ เป็นบ่อแหนแดง
ปีแรกนั่นดีครับ แต่ว่าพออันพลาสติกมันเปื่อยก็เลยปีนี้บ่ได้ดูแล
มันก็มีปัญหาอยู่
ครับ มีปัญหาอยู่คือกัน
มันก็บ่แม่นว่ามันสิ
บ่ครับ
สวยหรูเนาะ บ่ได้สวยหรู การเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะ
บ่ได้สวยหรูทุกอย่างนะครับ
ครับ มันก็มีได้ มี
แม่น แม่นครับ
ผิดหวัง
แม่นครับ
ทางนี้เป็นโซนไผ่หยังครับอ้าย
อันนี้เป็นไผ่ ไผ่หยังเนาะ ไผ่ข้าวหลามครับตัวนี้ เพิ่งเข้าปีที่ 2 คือกัน
เพิ่นเอาลำมาเฮ็ดข้าวหลามบ่หรือ
แม่นครับ สั่งไผ่พันธุ์ข้าวหลามมา เลยรอปีนี้ว่าถ้าหน่อใหญ่ขึ้น มีฮูใหญ่ขึ้นก็จะลองไปเฮ็ดข้าวหลามเบิ่ง
ครับ
แต่ว่า
นี่นะครับ ลักษณะหน่อเพิ่น
หน่อดกครับ ไผ่นี่หน่อดกเลย
โอ้ บัดนี้หน่อเพิ่นแกงแซ่บบ่
บ่เคยลองกินเบิ่งคือกันครับ <laughs> ยังบ่เคยลองกิน แต่ว่าฟันเบิ่งเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อเพิ่นหนาอีหลีครับตัวนี้ แต่ว่าหน่อเพิ่นยังบ่ใหญ่ ลำยังบ่ใหญ่ เลยใส่ข้าวหลามบ่ทันได้ปีนี้ รอเบิ่งปีหน้า
ทางนี้ โอ้ พื้นที่ 4 ไร่ก็เฮ็ดได้หลายเติบเนาะครับเนาะ
เฮ็ดได้หลายเติบครับ
เอาแบ่งออกเป็นสัดส่วน เป็นแยกออกไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับพี่น้อง
มีการวางแผนไว้ครับ นี่ก็เป็นเอาเจาะแอะแจะนะครับบ่ว่าหลายเป็นธุรกิจใหญ่โตอิหยัง
ครับ
เอาง่ายๆว่าเฮาเอาไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือนนั่นนะครับ
ครับ หลักๆเฮาปลูกเฮาก็ได้กิน
ครับ
ครับ
อันนี้ก็กำลังเป็นดอกแล้วนะครับ ก็มีบ่หลายต้นดอก
สะเดา มันเป็นดอกยามนี้บ่
มันเป็นก่อนหมู่ครับ
ครับ โอ้ มันเป็นพันธุ์
สะเดาทวายเพิ่นครับ
ทวาย
ครับ
ครับ เริ่มติดดอกแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักขมๆกับลาบ
ก็ว่าสิตอนไว้เพิ่มอยู่ครับตัวนี้
ครับ สะเดาทวาย
สะเดาทวาย ถ้าเป็นก่อนหมู่ขายก่อนหมู่นี่ ได้ราคาดีครับตัวนี้
ได้เปรียบหมู่เนาะ
ได้เปรียบครับ
<laughs> เป็นก่อนขายก่อนได้เปรียบ มาทางหน้าก็จะเป็นบ่อ บ่อใหญ่
บ่อใหญ่ ตอนนี้บ่มีปลาแล้วครับ บ่อนี้ แต่ก่อนปลาหลาย สูบออก ว่าสิเลี้ยงกุ้งเลี้ยงซิวนะครับ
นี่ครับ แต่ละจุดของอ้ายเราจะมีศาลาพักผ่อนนะครับ
ครับ ภาพที่ยังบ่สวยหรูนะครับ ก็ยังละเกะละกะ
ครับ
บ่ทันเป็นระเบียบเรียบร้อยดอก อันนี้ยังอยู่ในแผนการพัฒนาอยู่
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อย
ๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับๆ
ครับ เติมไปเรื่อย
เติมไปเรื่อยๆ ต่อไปมันก็จะมีผักหวานป่าอ้อมสาเลยครับ
โอ้
ฝรั่งไส้แดงก็เพิ่งลงครับ เพิ่งซื้อมา
ฝรั่งไส้แดง
เพิ่งซื้อมาห้าต้น
โอ้ สายพันธุ์นอกบ่ครับ
ครับ
โอ้ ที่ไปเอาอยู่สวนลุงวีบ่
แม่นครับ
มันเคยเห็นภาพ
ไปเอาอยู่สวนลุงวีครับ
โอ้ หงจวนสือ
แม่นครับ
ครับ นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นเอามาปลูก เพิ่งลง ปีแรกเฮาก็ลงเสริมไปเรื่อยๆ
เสริมไปเรื่อยๆ ครับ
หม่องใดว่าง หม่องใดว่างเฮาเบิ่งแล้วเป็นตาปลูกหยังเฮาก็ลงไป
ครับ ปีนี้เพิ่งสิขยับขึ้นมาเฮ็ดข้างหน้า ปีก่อน
ครับ
ก่อนนี่เฮ็ดอยู่โซนหลัง ปีนี้เพิ่งสิขยับขึ้นมาพัฒนาโซนนี้
ปีนี้เข้มข้นขึ้นขึ้นอีก
ครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องก็สิได้เห็นว่า
ครับ
อันภาพที่ยังบ่สวยหรู ภาพที่ยังบ่สำเร็จมันเป็นจั่งใดนะครับ ถ้าเฮาไปเห็นภาพที่สำเร็จเลยอย่างเดียวนี่
มันสิบ่มีกำลังใจในการเฮ็ด
แม่นครับ เฮาต้องเห็นภาพที่ยังบ่ทันดูดีอยู่ก็ได้
นี่นะครับ
ชะอมไร้หนาม
ชะอมไร้หนาม
ครับ
คือบ่มีหนามเลย
บ่มีเลยครับ ครับ จับลูบได้เลย จับกำหวดได้เลย บ่มีจัก
โอ้ กำหวดต้นได้เลย
ครับ
มันก็เก็บง่ายหน่อยเนาะ
เก็บง่าย แล้วเขามีความพิเศษนำได้อย่างหนึ่งคือ
มันเป็นจั่งใดครับ
ไอ้ยอดนี่โป่งเร็วแฮงครับ
โอ้
แต่ว่าถ้าให้ใหญ่เกินไปนี่ก็มีข้อเสียอยู่นิดนึง มันจะแข็ง
ครับ
เฮาก็เก็บนิด ให้มันอ่อนๆนิดนึง ลิไปเลย
แต่ว่าความหอมความหยังนี่คือกันเบิดบ่
คือกันเป๊ะเลยครับ
ครับ
บ่ผิดเพี้ยนเลย
แล้วมันจะเก็บง่ายเนาะ
เก็บง่ายครับ
เบิ่งนะครับพี่น้อง กำโหดกันไปเลย
บ่มีเลยจักหนาม
กินก็กินง่าย
ครับ
บ่ต้องย้านหนามปักปาก
รสชาติคือกันเลยครับ บ่ผิดเพี้ยนเลย
โอ้ เฮาก็สั่งมาทางใดครับ
สั่งมาจากทางยูทูบเพิ่น เบิ่งของทางหนองบัวลำภูเพิ่นครับ สั่งมา
สั่งมาจากทางหนองบัวลำภู
ครับ
ครับ เป็นฟาร์มโกโก้ฟาร์มเนาะครับเนาะ
โกโก้ฟาร์มครับ แม่นๆ โกโก้ฟาร์ม
โกโก้ฟาร์มนะครับ
ของเพิ่นของแท้อยู่ครับ ของแท้ของเพิ่นอยู่
บ่หลอกลวง บ่จกตา
บ่จกตาเลย <laughs> สั่งมานิดเดียวครับนี่ แต่ประมาณนี้ก็จะได้เอาไปชำไปหยังเพิ่ม
เฮาก็มาขยายเอาบ่ครับ
ปีที่แล้วนี่ครับ
โอ้
สั่งมาปีที่แล้วนี่ สั่งเป็นกิ่งมาให้
ครับ
เพิ่นตัดกิ่งมาให้เลย ได้มาชำเอาเอง ก็เอาที่เพิ่นชำมาให้อยู่สี่ต้น
ครับ
<laughs> ที่เพิ่นชำมาให้นำก็มี
น่าสนใจนะครับพี่น้อง สำหรับชะอมพันธุ์นี่ เพราะว่ามันสิบ่ปลูกไว้เป็นฮั้วเป็นหยัง มันก็บ่ปักมือปักหยัง
ที่สำคัญคือพันธุ์นี้มันแทงยอดเร็วเด้ครับ เปรียบเทียบกับพันธุ์มีหนามหรือพันธุ์ทั่วไปนี่ ตัวนี้แตกเร็วกว่าเป็นเท่าตัวเลยครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ ยอดนี่สิแทงเร็วกว่าเท่าตัวเลย
ครับ น่าสนใจนะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้กำลังแตก เวลาเราตัดกิ่งตัดหยังมันก็สิสำบายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บ่ต้องย้านหนามปักนะครับพี่น้อง
เก็บยามหยังก็สบายเลยครับ
ครับ ทางเข้าบ้านเข้าสวนเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ โอ้ย เฮ็ดป้ายสวยงามนะครับพี่น้อง ต้นรักบ้านสวนป่าเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมเนาะครับเนาะ บ่น้อยก็หลายละ ก็หลายแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์ครับ ไอ้ต้นนะครับเนาะ ขอลานะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ